สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นีออน ใครยังไม่แลกตัวไหนกันบ้าง วันนี้ครูมีหนึ่งตัวมานำเสนอครับ สำหรับใครที่เล่นหมวดผู้จัดการ หรือหมวด Manager นะครับ จะรู้ดีว่านอกจากตัวนักเตะตัวหลักที่เทพแล้วนะครับ ประตูคือนายทวารตัวสุดท้าย ที่จะวัดว่าเราจะเสียประตูหรือไม่นะครับ ดังนั้นครับ ถ้าเรามีผู้รักษาประตูที่ดี เราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วถูกต้องไหมครับ แล้ววันนี้ครับแน่นอนครูจะมารีวิว ประตูที่มีชื่อว่า Petr Čech ครับ สำหรับ โอ วี อาร์ ของ Petr Čech เมื่ออัพถึงเม็ดส้มแล้ว จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ ส่วนค่าพลังโดยสรุปก็ตามนี้เลย ส่วนแผนที่ครูเลือกใช้ก็ยังเป็น สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูช็อตรักษาประตูของ Petr Čech กันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช็อตรักษาประตูของ Petr Čech ชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ